ให้กับน้องเขาด้วยค่ะ ลืมไปลูกค้ากำลังถือแฮมเบอร์เกอร์มือหนึ่งถือแก้วน้ำไม่เป็นไรมีปอแปะปอแปะด้านหน้านะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อันดับแรกขอ happy ปีใหม่นะคะของไทย แล้วก็ยินดีต้อนรับมาถึง กุ้ยหลินของมณฑลกวางสีของประเทศจีนนะคะ กุ้ยหลินเป็นเมืองภูเขานะคะ แล้วก็ จะแนะนำตัวเองก่อนว่าชื่อจีนชื่อ Wangrong แต่เรียกสั้นๆว่าหยงก็ได้นะคะ หยงเป็นแต่ก่อนเป็นนิสิตแลกเปลี่ยน กับเมืองไทยนะคะ ไปเมืองไทยประมาณ 3-4 ปีแล้ว เรียนภาษาไทยมา วันนี้นะคะทำหน้าที่ นำทุกคนไปเที่ยวนะคะจะเที่ยวให้สนุกที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่ามีคนไหนเคยมากุ้ยหลินหรือเปล่าคะ หรือว่าเคยมาประเทศจีนไหมคะ คง มีค่ะ ค่ะ แล้วก็ยินดีนะคะมาอีกครั้งแล้ว แสดงว่าครั้งที่แล้วคงประทับใจมากเลยค่ะ ตอนเช้านะคะเราจะไปสวนยี่เจียงหยวน สวนยี่เจียงหยวนเนี่ยเป็นสวนที่ หมู่บ้านจำลองนะคะ เพราะว่าเรามาถึงกุ้ยหลินเนี่ยกุ้ยหลินนอกจากวิวสวยแล้ว ชนชาติก็เยอะนะคะ ชนเผ่าจ้วง ชนเผ่าเย้าอะไรเป็นมณฑลที่มีชนเผ่าเยอะที่สุดในประเทศจีนนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปสัมผัสนะคะ ยี่เจียง